เอหิ ตัง ตาปิยปุตตะ ดูกระนองพ่อนาคเอ๋ย พ่อนาคผู้เป็นหน่อเนื้อพระชินสี ขอ จะหาสิ่งใดไรมีจะข้ามสาคเรศชันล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 ัน ลาย ยังมีหมูมาชาปลาน้อยใหญ่ทะเลลึก ก็โถมโครมครึกไม่เห็นฝั่ง สำเภาลำใดละหนอพ่อนาคจะมาต่อทำให้ลำบากไม่มีปัญญา ของ นาคจงยึดหน่วงเอาอานิสงส์การบรรพชาเสียในวันนี้ขอเดชเดชะพระบารมีจงมาปกเกตให้สุขถึงองค์อมเรศปริใจ หวัง ว่าเอหิปาพตังศีลสมาธิปัญญามิชาจะมาบันดาล เห็นสำเภา เลิศแพรว ตาอีกครั้งอินพรหมยมนาพรหมหมดล้วนอาจราชรถเวชยันต์อีก เทพยุดาเจ้าในเมืองสวรรค์ หรือก็แน่นนับด้วยอานิสงส์ที่พ่อนาคจะบรรพชา พล ว่าสำเภา ไกลวิไลล้นด้วยคำอธิษฐานรัดประคตนั้นมาเป็นบันดาลกระดูกงูกองเข็มนั้นหรือก็มาเป็นตะปูที่ตอกใบ สำ เผาก็ยิ่งใหญ่สิไม่ยอกทำด้วยผ้าจีวร อีกต้นเทียนทั้งสามงามงอนมาบรรจงผ้าสังคติทั้ง15กระทงเอามาเป็นเหล็ก เอาหม้อโมดตำรับเบานั้นมาเป็นเคียวที่เหนียวหนืดตืดติดชันละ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 ลม ทา เอาสังคตินั้นมาเป็นดาดว่ากระชันชิด ต่างไม้สนิทแนบขนาบ หางเสือคล้ายระยืบระยาบนั่นหรือคือตลปัดระคองระฆังตีตีโมงชัดคือจอก แก้ว พ่อจงเอากลวยทั้งสามงามเพลิดพรายแพรวพอมาเป็นกัปตันหอ นาคจงเอาถุงตะเคียวที่เกี่ยวพันแล้วก็มาเป็นโซ่ เอาหม้อกลองรองเท้าและบินโตต่างสมอตามโยธกา วางไว้ตรงหน้าเรือ เอาเสาระโยงถลกบาท ที่สะอาดเหลือนั้นมาเป็นกงวานผมปลายเสางามที่ว่าละเอียง กล่องดินสอและตะเกียงแขวนท้ายชายแสง รอ เอาโคมแก้วที่กล่าวแล้ว เสียงเยว เยวนี่แหละหนอ คือหมอที่มาทำขวัญเจ้าพ่อนาคที่นั่งตรงข้างฉันมาเป็นท้ายเรือ งามบวรอีกห้องหับหลับนอนและมอนอิง สิ่งดีไม่ลายสิ่งทั้งมีดโกนงามคม สมทวินดังพระคัน แก้ว ทั้งกระโถนชามงามเพลิดพรายแพรวคือสลาสี รู้ระบายไทยรุจีคือรามยวา ขันเข้มตรงหน้านั่นแหละหนอคือหิน เจ้าจงเอาเครื่องอัฐบริขารทั้งสิ้น เข้ามาเป็นโย ธาก็ได้พิชัยเลิกแล้ว ให้โหขึ้นสาม สามลาง อ้าว